สุขภาพและความสัมพันธ์ พลังทางเพศถือเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของคุณภาพชีวิต ทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ และความสัมพันธ์ของคู่รัก แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่า อาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันนั้น มีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อสมรรถภาพทางเพศ และฮอร์โมนในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เพิ่มความต้องการทางเพศ หรือช่วยให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนเพศได้อย่างสมดุล ซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะผู้ชายเท่านั้นที่ควรใส่ใจเรื่องนี้ แต่ผู้หญิงก็เช่นกัน เพราะอาหารบางชนิดสามารถช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน เพิ่มความรู้สึกผ่อนคลาย และเสริมพลังความมั่นใจได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับ 10 อาหารบำรุงทางเพศสำหรับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ที่สามารถช่วยให้คุณกลับมารู้สึกสดชื่น มีพลัง และเพิ่มเสน่ห์ในแบบธรรมชาติโดยไม่ต้องพึ่งพายาใด ๆ ทั้งสิ้น อย่าลืม หากคุณชอบบทความแนวสุขภาพและความรู้ดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของผม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ที่จะช่วยให้คุณแข็งแรงทั้งกาย ใจ และความสัมพันธ์ในทุกๆวัน ครับ
หัวข้อที่ 1 หอยนางรม อาหารบำรุงทางเพศอันดับคลาสสิกที่มีงานวิจัยรองรับ หอยนางรมถูกยกให้เป็นหนึ่งในอาหารบำรุงทางเพศที่ได้รับความนิยมมายาวนาน เพราะเป็นแหล่งแร่ธาตุและสารอาหารที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการผลิตฮอร์โมน และการทำงานของระบบสืบพันธุ์ โดยเฉพาะสารสำคัญอย่างสังกะสี ซึ่งมีบทบาทในการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน การพัฒนาสเปอร์มาโตซัว และระบบภูมิคุ้มกัน นอกจากสังกะสีแล้ว หอยนางรมยังมีโปรตีนคุณภาพสูง ไขมันไม่อุ่มตัวเชิงเดี่ยว กรดอะมิโนอย่างทริปโตเฟน และวิตามินบีรวม ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยส่งเสริมพลังงาน ความมีชีวิตชีวา และการฟื้นฟูของร่างกาย เมื่อระบบไหลเวียนเลือดและระดับฮอร์โมนทำงานได้ดี ความต้องการและสมรรถภาพทางเพศมักจะดีขึ้นตามไปด้วย สำหรับผู้หญิง สารอาหารจากหอยนางรมอาจช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน บรรเทาอาการเหนื่อยล้า และเพิ่มความรู้สึกสดชื่น ซึ่งส่งผลบวกต่ออารมณ์ทางเพศ และความใคร่ได้เช่นกัน การบริโภคหอยนางรมแนะนำให้เป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สมดุล ไม่ควรพึ่งพาเพียงอย่างเดียว หากต้องการผลที่ปลอดภัยและยั่งยืน ควรกินควบคู่กับผัก ผลไม้ และแหล่งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงาน และสารต้านอนุมูลอิสระเพียงพอ ข้อควรระวังคือ หอยนางรมสดหรือดิบ มีความเสี่ยงจากแบคทีเรียและไวรัสบางชนิด สำหรับคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ผู้สูงอายุ หรือหญิงตั้งครรภ์ จึงควรเลือกหอยที่สะอาด ปรุงให้สุก หรือซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ ผู้ที่แพ้อาหารทะเล หรือมีภาวะทางการแพทย์บางอย่าง เช่นโรคไต ควรปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภค โดยสรุป หอยนางรมเป็นตัวช่วยตามธรรมชาติ ที่มีสารอาหารสำคัญ ต่อการบำรุงทางเพศทั้งในผู้ชายและผู้หญิง เมื่อบริโภคอย่างระมัดระวัง และรวมไว้ในอาหารที่หลากหลาย และสมดุล
หัวข้อที่ 2 ช็อกโกแลตดำ สุขภาพหัวใจ และอารมณ์ที่เชื่อมกับพลังทางเพศ ช็อกโกแลตดำ ดาร์กช็อกโกแลต โดยเฉพาะชนิดที่มีเปอร์เซ็นต์โกโก้สูงกว่า 70%ถูกยกให้เป็นอาหารบำรุงทางเพศ ที่ได้รับความนิยมเพราะรวมคุณสมบัติหลายด้าน ที่ส่งผลบวกต่อสมรรถภาพทางเพศ ทั้งในผู้ชายและผู้หญิง เริ่มจากส่วนประกอบทางชีวเคมีในโกโก้ เช่นฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่ง ที่ช่วยปรับปรุงการทำงานของผนังหลอดเลือด และกระตุ้นการผลิตไนตริกออกไซด์สารที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัว เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังอวัยวะต่างๆ รวมถึงอวัยวะเพศ ซึ่งการไหลเวียนที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญต่อการแข็งตัวของอวัยวะเพศชาย และการตอบสนองทางเพศของผู้หญิง นอกจากนี้ ช็อกโกแลตยังมีสารเคมีธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์เช่น ฟีนิลเอทิลามีน และสารกระตุ้นเล็กน้อย ที่ช่วยให้รู้สึกอารมณ์ดี มีความใกล้เคียงกับความรู้สึกของการตกหลุมรัก ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มความใคร่หรือความต้องการทางอารมณ์ได้ ยิ่งไปกว่านั้น โกโก้ยังอุดมด้วยแมกนีเซียม เหล็ก และสารอินทรีย์อื่น ๆ ที่ช่วยลดความเครียด คลายกล้ามเนื้อ และเพิ่มพลังงาน ปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้รวมกันทำให้ช็อกโกแลตดำเป็นตัวเลือกที่ดีเมื่อต้องการปรับอารมณ์ และระบบไหลเวียนให้พร้อมสำหรับกิจกรรมทางเพศ สำหรับผู้หญิง ช็อกโกแลตดำอาจช่วยบรรเทาอาการเครียดและช่วยให้ผ่อนคลาย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเพราะสภาพจิตใจมีผลต่อความต้องการทางเพศอย่างมาก ส่วนผู้ชายจะได้ประโยชน์จากการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้น และพลังงานที่เพิ่มขึ้นจากคาเฟอีน และทีโอโบรมีนในโกโก้ อย่างไรก็ดี ผลลัพธ์จะชัดเจนที่สุดเมื่อบริโภคเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สมดุล และไลฟ์สไตล์ที่ดี เช่นออกกำลังกายและพักผ่อนเพียงพอ ข้อควรระวัง เลือกช็อกโกแลตที่มีโกโก้สูง สูงกว่า 70%และน้ำตาลน้อย เพราะช็อกโกแลตประเภทนมและช็อกโกแลตหวานมาก มีน้ำตาลและไขมันอิ่มตัวสูง ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพหัวใจและน้ำหนักตัวได้ นอกจากนี้ผู้ที่มีอาการแพ้คาเฟอีน โรคไมเกรน หรือรับประทานยาบางชนิดควรระมัดระวัง และปรึกษาแพทย์ก่อน บริโภคในปริมาณพอเหมาะ เช่น 1-2 ชิ้นเล็ก ๆ ต่อวัน มักเพียงพอที่จะได้ประโยชน์โดยไม่เพิ่มแคลอรี่มากเกินไป
หัวข้อที่ 3 อะโวคาโด ไขมันดี ฮอร์โมนสมดุล และพลังงานสำหรับความใคร่ อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่โดดเด่นเรื่องไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจ และการไหลเวียนเลือด สองปัจจัยสำคัญต่อสมรรถภาพทางเพศ นอกจากไขมันที่ดีแล้ว อะโวคาโดยังอุดมไปด้วยวิตามิน E วิตามิน B รวม โฟเลต โพแทสเซียม แมกนีเซียม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลิตฮอร์โมน การลดความเครียดของหลอดเลือด และการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ การที่ระบบหมุนเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้น จะช่วยให้การตอบสนองทางเพศของทั้งผู้ชายและผู้หญิง ไวและเต็มที่ขึ้น ในผู้ชาย การไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้น สัมพันธ์กับการแข็งตัวที่แข็งแรงและยาวนานขึ้น ส่วนในผู้หญิง การไหลเวียนที่ดีช่วยเพิ่มความไวของอวัยวะส่วนทางเพศ และความรู้สึกสบายตัวขณะสัมพันธ์ นอกจากนี้ ไขมันดีในอะโวคาโดยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่น วิตามิน A D E และ K ได้ดีขึ้น ซึ่งมีผลต่อการซ่อมแซมเซลล์ และการทำงานของต่อมไร้ท่อ ซึ่งเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศ การมีสารอาหารเหล่านี้ในปริมาณพอเหมาะ ยังช่วยเพิ่มพลังงานและความอึดในการทำกิจกรรมทางเพศ รวมถึงช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลีย และความเครียดทางจิตใจ ที่มักเป็นสาเหตุของความลดลงของความต้องการทางเพศ แนะนำให้บริโภคอะโวคาโดเป็นส่วนหนึ่งของมื้อที่สมดุล เช่น ใส่ในสลัด บนขนมปังโฮลเกรน หรือทำเป็นสมูทตี้ เพื่อให้ได้รับไขมันดี ร่วมกับโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ควบคุมแคลอรี่ หรือมีภาวะทางการแพทย์ที่ต้องจำกัดไขมัน ควรปรับปริมาณตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ โดยรวมแล้วอะโวคาโดเป็นตัวเลือกธรรมชาติ ที่อร่อยและให้ประโยชน์หลายด้านต่อสุขภาพทางเพศ เมื่อบริโภคอย่างพอดี และรวมอยู่ในอาหารที่หลากหลาย
หัวข้อที่ 4 ถั่วและเมล็ด อัลมอนด์ วอลนัท เมล็ดฟักทอง เมล็ดเจีย พลังงาน ไขมันดี และสารตั้งต้นสำหรับฮอร์โมน ถั่วและเมล็ดเป็นกลุ่มอาหารที่ทรงพลังสำหรับการบำรุงทางเพศ เพราะรวมเอาไขมันไม่อิ่มตัวที่เป็นมิตรกับหัวใจ โปรตีนคุณภาพดี และสารอาหารสำคัญหลายชนิดไว้ด้วยกัน เช่น วิตามิน E ธาตุสังกะสี แร่เซเลเนียม และกรดอะมิโนอย่างอาร์จินีน หรือ L-อาร์จินีน ซึ่งมีบทบาทโดยตรงในการเพิ่มการไหลเวียนเลือด ผ่านการกระตุ้นไนตริกออกไซด์ช่วยให้หลอดเลือดคลายตัว และเลือดไหลไปยังอวัยวะเพศได้ดีขึ้น นี่คือกลไกสำคัญที่ช่วยทั้งการแข็งตัวขององคชาตและความไวตอบสนองของเพศหญิง
นอกจากนั้น วิตามิน E ที่มีในถั่ว ช่วยปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์จากอนุมูลอิสระ และสนับสนุนการผลิตฮอร์โมนเพศ ในขณะที่แมกนีเซียม และกรดไขมันโอเมก้า 3 พบมากในวอลนัท ช่วยลดการอักเสบ ปรับอารมณ์ และเพิ่มความทนทานทางร่างกาย ซึ่งจำเป็นต่อการมีเพศสัมพันธ์ที่ยาวนานและพึงพอใจ การทานเมล็ดฟักทองยังเพิ่มสังกะสี ซึ่งสำคัญต่อการผลิตเทสโทสเตอโรน และคุณภาพสเปิร์ม ในผู้หญิง สารอาหารเหล่านี้ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน บรรเทาอาการอ่อนเพลีย และเพิ่มพลังงานจิตใจ ทำให้ความใคร่และความพึงพอใจทางเพศดีขึ้น การบริโภคถั่วและเมล็ดควรทำเป็นประจำ แต่พอประมาณ ตัวอย่างเช่น กำมือเล็กๆ ประมาณ 20-30 กรัมต่อวัน เป็นปริมาณที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ประโยชน์โดยไม่เพิ่มพลังงานเกินจำเป็น เพราะถั่วมีแคลอรี่สูง ผู้ที่แพ้ถั่วต้องหลีกเลี่ยง หรือปรึกษาแพทย์ก่อน หากต้องการเพิ่มผลดีให้มากขึ้น ควรทานร่วมกับอาหารที่หลากหลาย มีผักผลไม้ และหลีกเลี่ยงถั่วเค็ม หรือปรุงรสจัด เพราะโซเดียมสูงอาจทำลายประโยชน์ต่อระบบไหลเวียนเลือดโดยรวม โดยสรุปแล้ว ถั่วและเมล็ด เป็นอาหารถุงเล็กพลังใหญ่ ที่ช่วยส่งเสริมทั้งการไหลเวียนเลือด ฮอร์โมน และพลังงาน ซึ่งล้วนมีผลเชื่อมโยงโดยตรงกับสมรรถภาพทางเพศของทั้งผู้หญิง และผู้ชาย เมื่อบริโภคอย่างสมดุลและระมัดระวัง
หัวข้อที่ 5 แตงโม หยดน้ำแห่งการไหลเวียนและความสดชื่นที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด แตงโมเป็นผลไม้ที่ไม่เพียงแต่อร่อย และให้ความสดชื่นเท่านั้น แต่ยังมีสารอาหารเฉพาะตัวที่เชื่อมโยงกับการเพิ่มประสิทธิภาพของการไหลเวียนเลือด ซึ่งเป็นหัวใจของสมรรถภาพทางเพศ หนึ่งในสารสำคัญของแตงโมคือซิทรูลีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสามารถเปลี่ยนเป็นอาร์จีนีนได้ อาร์จีนีนเป็นสารตั้งต้นสำคัญของไนตริกออกไซด์ซึ่งช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว และเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น เมื่อหลอดเลือดที่เล็กในอวัยวะเพศได้รับการขยาย จะช่วยเพิ่มการตอบสนองทางเพศของผู้ชาย และความไวของผู้หญิงได้ นอกจากนั้น แตงโมยังมีปริมาณน้ำสูง ช่วยให้ร่างกายได้รับความชุ่มชื่น ซึ่งมีความสำคัญต่อการทำงานของเซลล์ และเนื้อเยื่อหลายชนิด รวมไปถึงการลดอาการเหนื่อยล้า และเพิ่มความสดชื่นทางร่างกายและจิตใจ ไลโคปีนที่พบในแตงโม ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบ ปกป้องเซลล์ และอาจมีผลโดยอ้อมต่อการบำรุงสภาพหลอดเลือดและระบบหัวใจ นอกจากนี้แตงโมมีวิตามิน A วิตามิน C และแร่ธาตุบางชนิด ที่ช่วยสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน และการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ เมื่อรวมกันแล้วสารอาหารเหล่านี้ทำให้แตงโมกลายเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการเสริมสมรรถภาพทางเพศแบบเน้นการไหลเวียนและความสดชื่น
แนะนำให้รับประทานแตงโมสดในปริมาณพอเหมาะ เป็นของว่างระหว่างวัน หรือเป็นส่วนหนึ่งของสลัดผลไม้ เพื่อให้ได้ประโยชน์จากซิทรูลีนและความชุ่มชื่น โดยไม่เพิ่มน้ำตาลจากการแปรรูป อย่างไรก็ตาม ผู้ที่เป็นเบาหวานหรือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ควรระวังปริมาณการบริโภค เพราะแตงโมมีน้ำตาลธรรมชาติค่อนข้างสูง และควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการ หากมีข้อจำกัดด้านอาหาร หรือปัญหาสุขภาพเฉพาะตัว โดยสรุป แตงโมคือเครื่องดื่มธรรมชาติที่ให้ความสดชื่น พร้อมสารตั้งต้นที่ช่วยส่งเสริมการไหลเวียนเลือด และการตอบสนองทางเพศ ทั้งสำหรับผู้ชายและผู้หญิง เมื่อรับประทานอย่างมีสติ และเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่หลากหลายและสมดุล
หัวข้อที่ 6 ปลาแซลมอน และปลาที่มีโอเมก้า 3 ลดการอักเสบ เพิ่มการไหลเวียน และเสริมอารมณ์เพื่อพลังทางเพศ ปลาแซลมอน ปลาทูน่า บางชนิด และปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 สูง ถือเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ ระบบหลอดเลือด และสมรรถภาพทางเพศเป็นอย่างมาก เนื่องจากกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเชิงหลายตำแหน่ง หรือ EPA และ DHA ในโอเมก้า 3 จะช่วยลดการอักเสบในระดับเซลล์ ปรับปรุงความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือด และช่วยให้การไหลเวียนเลือดทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งทั้งหมดนี้มีผลโดยตรงต่อการส่งเลือดไปยังอวัยวะเพศ และการตอบสนองทางเพศ นอกจากนี้โอเมก้า 3 ยังเชื่อมโยงกับการปรับอารมณ์ และลดภาวะซึมเศร้า ปัจจัยทางจิตใจ ซึ่งมีอิทธิพลสำคัญต่อความต้องการทางเพศ และคุณภาพของการมีเพศสัมพันธ์ โอเมก้า 3 ยังช่วยเพิ่มความทนทานของร่างกายในด้านพลังงาน และฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ทำให้การมีเพศสัมพันธ์ที่ยาวนานขึ้นเป็นไปได้ง่ายขึ้น ทั้งผู้ชายและผู้หญิงจะได้ประโยชน์จากความสามารถของโอเมก้า 3 ในการช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน บรรเทาอาการอักเสบเรื้อรัง และสนับสนุนการทำงานของระบบประสาทที่เกี่ยวข้องกับการรู้สึก และการตอบสนองทางเพศ การบริโภคปลาแซลมอน หรือปลาที่มีโอเมก้า 3 สามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น ย่าง อบ หรือนึ่งร่วมกับผัก เพื่อรักษาคุณค่าทางโภชนาการ และหลีกเลี่ยงการเติมไขมัน หรือซอสที่มีน้ำตาลหรือโซเดียมสูง อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องปริมาณปรอทและโลหะหนักในปลาบางชนิด ผู้หญิงตั้งครรภ์ สตรีให้นมบุตร และเด็กเล็ก ควรเลือกรับประทานปลาที่มีความเสี่ยงน้อยต่อการปนเปื้อน และจำกัดปริมาณตามคำแนะนำของหน่วยงานสาธารณสุข ในกรณีที่ไม่สะดวกบริโภคปลาเป็นประจำ ผู้ที่ต้องการโอเมก้า 3 เพิ่มเติม อาจพิจารณาอาหารเสริม หรือแหล่งพืชอย่างเมล็ดแฟลกซ์ เมล็ดเจีย และวอลนัท แต่ควรทราบว่าโอเมก้า 3 จากพืช หรือ ALA
ต้องแปลงเป็น EPA และ DHA ในร่างกาย ซึ่งมีประสิทธิภาพน้อยกว่าแหล่งจากปลาตรงๆ โดยสรุป ปลาแซลมอน และปลาที่อุดมด้วยโอเมก้า 3 เป็นตัวเลือกอาหารที่ยอดเยี่ยมสำหรับการบำรุงทางเพศ เพราะช่วยรองรับการไหลเวียนเลือด อารมณ์ ความทนทาน และสมดุลฮอร์โมน ทั้งหมดนี้รวมกันช่วยให้ชีวิตทางเพศมีคุณภาพดีขึ้น เมื่อบริโภคอย่างสม่ำเสมอ และระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยของอาหาร
หัวข้อที่ 7 บีทรูท หัวบีท แหล่งไนเตรตธรรมชาติที่กระตุ้นไนตริกออกไซด์เพิ่มการไหลเวียนและความอึด บีทรูทเป็นผักรากสีแดงสดที่ได้รับความสนใจในด้านสุขภาพ และการเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนเลือด เพราะมีไนเตรตหรือไนไตรท์ในปริมาณค่อนข้างสูง ซึ่งเมื่อร่างกายย่อยและแปลงไนเตรตจะกลายเป็นไนตริกออกไซด์สารที่สำคัญต่อการขยายหลอดเลือด และการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้น ไนตริกออกไซด์ทำให้หลอดเลือดผ่อนคลาย ความดันเลือดลดลง และเลือดไหลไปสู่เนื้อเยื่อต่างๆ ได้ดีขึ้น รวมถึงเนื้อเยื่อบริเวณอวัยวะเพศด้วย ผลคือการตอบสนองทางเพศของผู้ชายอาจดีขึ้นในแง่ของการแข็งตัวที่ไวขึ้นและยาวนานขึ้น ขณะที่ผู้หญิงอาจรู้สึกถึงความไวและการหล่อลื่นตามธรรมชาติที่ดีขึ้นได้ นอกจากไนเตรตแล้ว บีทรูทยังอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเบตาเลอิน วิตามินซี และโฟเลต ซึ่งช่วยลดการอักเสบ ส่งเสริมการฟื้นตัวเซลล์ และสนับสนุนสุขภาพหลอดเลือดในภาพรวม การได้รับไนตริกออกไซด์เพิ่มขึ้น ยังเชื่อมโยงกับความอึดที่มากขึ้นในการออกกำลังกาย และการฟื้นตัวที่เร็วขึ้น คุณสมบัติเหล่านี้มีผลโดยตรงต่อความทนทาน และความสามารถทางกายภาพ ที่เอื้อให้กิจกรรมทางเพศ เป็นไปได้อย่างราบรื่นและน่าพึงพอใจยิ่งขึ้น วิธีการบริโภคบีทรูทที่ได้ผลดีคือ ดื่มเป็นน้ำคั้นสด ผสมเป็นสมูทตี้ หรือผสมในเมนูอบ หรือย่าง เพื่อคงคุณค่าทางโภชนาการไว้ ส่วนผู้ที่เลือกกินแบบสุกกระป๋อง ควรเช็คปริมาณน้ำตาลหรือเกลือที่เติมเข้าไป เพราะจะลดประโยชน์โดยรวมได้ ผู้ที่มีภาวะความดันเลือดต่ำหรือรับประทานยาลดความดันเลือด ควรปรึกษาแพทย์ ก่อนเพิ่มบีทรูทในอาหารอย่างมาก เพราะไนตริกออกไซด์อาจทำให้ความดันเลือดลดลงเกินไปได้ โดยสรุป บีทรูทเป็นเครื่องกระตุ้นการไหลเวียนจากธรรมชาติ ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการบำรุงสมรรถภาพทางเพศ ผ่านการปรับปรุงการไหลเวียนเลือด ความอึด และสภาพหลอดเลือด โดยควรบริโภคเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่หลากหลาย และระมัดระวังในกรณีที่มีปัญหาสุขภาพเฉพาะตัวด้วย
หัวข้อที่ 8 กระเทียม พืชสมุนไพรกลิ่นฉุน ที่ช่วยส่งเสริมการไหลเวียน ลดการอักเสบ และสนับสนุนฮอร์โมนทางเพศ กระเทียมเป็นวัตถุดิบในครัวที่ถูกใช้มาตั้งแต่อดีตทั้งในเชิงอาหารและยาพื้นบ้าน เพราะมีสารประกอบกำมะถัน เช่นอะลิซิน และสารต้านอนุมูลอิสระอื่น ๆ ซึ่งเมื่อรับประทานแล้วสามารถช่วยลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอลบางชนิด และปรับปรุงการไหลเวียนเลือด ปัจจัยเหล่านี้มีความสำคัญต่อสมรรถภาพทางเพศ เนื่องจากการไหลเวียนเลือดที่ดี ช่วยให้อวัยวะเพศได้รับเลือดเพียงพอ ส่งผลให้การตอบสนองทางเพศ และความไวเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ กระเทียมยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งช่วยลดปัจจัยเสี่ยงเรื้อรัง ที่อาจทำลายสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดในระยะยาว และเมื่อหัวใจหลอดเลือดแข็งแรงขึ้น ความสามารถทางเพศมักจะตามมาในทางบวกทั้งผู้ชายและผู้หญิง บางการศึกษายังชี้ว่ากระเทียมอาจมีผลทางอ้อม ต่อระดับฮอร์โมนและพลังงานทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า และเพิ่มความทนทานในการมีกิจกรรมทางเพศได้ อย่างไรก็ตาม ผลจะไม่มาทันทีเหมือนยากระตุ้น แต่เกิดจากการปรับปรุงสุขภาพโดยรวม เมื่อรับประทานเป็นประจำ การบริโภคกระเทียมสามารถทำได้ทั้งแบบสด สับคลุกในน้ำสลัด ผัดกับผัก ย่าง หรืออบให้หอม เพื่อให้ได้รับสารสำคัญ ในขณะเดียวกัน ควรระวังผู้ที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วอร์ฟาริน เพราะกระเทียมอาจเพิ่มความเสี่ยงเลือดออกได้ รวมทั้งผู้ที่มีปัญหาแผลในกระเพาะ หรือระบบทางเดินอาหาร อาจรู้สึกระคายเคืองได้จากการรับประทานกระเทียมสด หากต้องการผลดีจากกระเทียมในเชิงบำรุงทางเพศ แนะนำให้รวมกระเทียมเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สมดุล รับประทานเป็นประจำแต่ในปริมาณพอเหมาะ และหากมีโรคประจำตัวหรือใช้ยาควรปรึกษาแพทย์ก่อน สรุปแล้ว กระเทียมเป็นเครื่องเทศสุขภาพที่ไม่เพียงเพิ่มรสชาติอาหาร แต่ยังช่วยส่งเสริมการไหลเวียน ลดการอักเสบ และสนับสนุนพื้นฐานทางร่างกายที่เอื้อต่อสมรรถภาพทางเพศ เมื่อใช้อย่างระมัดระวังและสม่ำเสมอ หัวข้อที่ 9 ไข่ แหล่งโปรตีน วิตามิน และคอเลสเตอรอลที่เป็นวัตถุดิบสำคัญของฮอร์โมนเพศ ไข่ เป็นอาหารที่ให้คุณค่าทางโภชนาการสูงในปริมาณเล็กๆ อัดแน่นด้วยโปรตีนคุณภาพสูง กรดอะมิโนที่จำเป็น วิตามิน B รวม รวมถึง B12 วิตามิน D โคลีน และคอเลสเตอรอล ซึ่งหลายองค์ประกอบเหล่านี้มีบทบาทโดยตรงหรือโดยอ้อม ต่อสมรรถภาพทางเพศ และการผลิตฮอร์โมนเพศ ตัวอย่างเช่น คอเลสเตอรอลเป็นวัตถุดิบสำคัญในการสังเคราะห์ฮอร์โมนสเตียรอยด์ในร่างกาย เช่น เทสโทสเตอโรน และเอสโตรเจน ฮอร์โมนเหล่านี้ควบคุมความต้องการทางเพศ ความใคร่ และการทำงานของระบบสืบพันธุ์ นอกจากนี้ โปรตีนและกรดอะมิโนจากไข่ ช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ฟื้นฟูพลังงาน และสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งช่วยให้เพิ่มความอึดและความมั่นใจในการมีเพศสัมพันธ์ วิตามินดีที่พบในไข่ เชื่อมโยงกับสุขภาพฮอร์โมนและอารมณ์ ขณะที่โคลีนมีส่วนช่วยการทำงานของระบบประสาทและความจำ ซึ่งมีผลต่อความใกล้ชิดและการตอบสนองทางอารมณ์ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายจะได้รับประโยชน์จากการกินไข่เป็นประจำในบริบทของอาหารที่สมดุล เพราะไข่ช่วยให้อาหารมื้อนั้นมีความสมบูรณ์ทางโภชนาการและย่อยง่าย วิธีที่แนะนำคือกินไข่ต้ม ย่าง หรือทำเป็นออมเล็ตที่ใส่ผัก แต่ควรระวังวิธีการปรุงที่ใช้น้ำมันหรือเนยมาก เพราะอาจเพิ่มไขมันอิ่มตัวและแคลอรี่มากขึ้น สำหรับคนที่กังวลเรื่องคอเลสเตอรอล มีงานวิจัยสมัยใหม่ชี้ว่า การบริโภคไข่ในปริมาณพอเหมาะ เช่น 1 ฟองต่อวันสำหรับคนทั่วไป มักไม่เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจในผู้ที่มีสุขภาพโดยรวมปกติ แต่ผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ หรือโรคหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนปรับปริมาณการบริโภค นอกจากนี้ผู้ที่แพ้ไข่ต้องหลีกเลี่ยงโดยเด็ดขาด โดยสรุป ไข่เป็นวัตถุดิบพื้นฐานที่ช่วยสนับสนุนการผลิตฮอร์โมน พลังงาน และการฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งทั้งหมดนี้มีส่วนช่วยให้ชีวิตทางเพศแข็งแรงและต่อเนื่อง เมื่อกินอย่างพอเหมาะและรวมอยู่ในอาหารที่หลากหลายและสมดุล
หัวข้อที่ 10 อะโวคาโด เบอร์รี่ และอาหารรวมสารต้านอนุมูลอิสระ การปกป้องเซลล์และเพิ่มความสดชื่น จริง ๆ แล้วหัวข้อสุดท้ายนี้ขอรวบรวมอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่น อะโวคาโด เบอร์รี่ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ แบล็คเบอรี่ และผักผลไม้สีสดอื่น ๆ ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหายจากอนุมูลอิสระ การลดความเครียดออกซิเดชันในร่างกายมีความสำคัญต่อระบบหลอดเลือด และฮอร์โมนทางเพศ เพราะเมื่อเซลล์และเนื้อเยื่อทำงานได้ดี ฮอร์โมนเพศจะถูกผลิตอย่างสมดุล การไหลเวียนเลือดจะราบรื่น และร่างกายจะมีพลังงานและความสดชื่นเพียงพอสำหรับกิจกรรมทางเพศ นอกจากนี้สารฟลาโวนอยด์และแอนโทไซยานินในเบอร์รี่ยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนและลดการอักเสบในหลอดเลือด การรวมผลไม้เหล่านี้เข้ากับอาหารที่หลากหลาย เช่น ผสมเป็นสมูทตี้ สลัด หรือทานเป็นของว่าง จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน และเพิ่มพลังงานโดยไม่เพิ่มแคลอรี่มากเกินไป การเลือกอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เป็นการลงทุนระยะยาวสำหรับสุขภาพทางเพศ และสุขภาพโดยรวมของร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยให้ผู้ชายและผู้หญิงรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า และมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วย และนี่คือ 10 อาหารบำรุงทางเพศทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย ๆ ไม่ว่าจะเป็นหอยนางรม ช็อกโกแลตดำอะโวคาโด ถั่วและเมล็ด แตงโม ปลาแซลมอน บีทรูท กระเทียม ไข่ และผลไม้รวมสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเบอร์รี่ การรับประทานอาหารเหล่านี้เป็นประจำร่วมกับการดูแลสุขภาพอย่างครบวงจร จะช่วยให้ร่างกายมีพลังงาน สมดุลฮอร์โมน และระบบไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้น ส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศ และความมั่นใจของคุณทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ถ้าคุณชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของผม เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพ และอาหารบำรุงร่างกายดีๆ ที่ผมจะนำมาฝากคุณในครั้งต่อไปครับ